เอาละครับผมก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกๆคนเลยนะครับตอนนี้มาอยู่กับเกม ROV จะมากดแรงนะครับ กดไปแบบ1นะไป1นะคือผมอยู่ Diamond 1นะครับมันรีมาอยู่ patch 1นะมันรีใหม่แล้วก็อัพ patch ใหม่อัพเกมใหม่อ่ะคือมีตัวละครการ์ตูนเข้าเกมเข้ามานะครับไปกดละ เสียงก็เปลี่ยนนะเสียงเวลาสุ่มเจอเพื่อนก็เปลี่ยนนะครับโคตรเฟี้ยว ไต่แรงนะครับอยู่แพท1อยู่เลย วันนี้มาหาเล่นตัว carry แล้วกัน เทลดีไหมวะ เทลนั่นแหละนะครับ ตัวผมจะมีเทลแล้วก็ตัวต้นไม้นะครับตัวใหม่รู้จักแมวไหมนะครับแล้วก็ อะไรนั้น ตัวน้ำแข็งนะครับแล้วยีน่านะ กดสุ่มแรงนะครับไม่รู้จะแพ้หรือชนะนะครับก็ฝาก ตัวป่านะครับ คิดง่ายตัวปลอมแบกด้วยนะครับ ก็ฝากด้วยอ่ะ
Arena of Valor.
เอาละครับมาในเกมนะ
Get ready.
ไปตำแหน่งเลนตัวเองนะครับ
In 5 seconds. Prepare to engage.
Might is right.
มาเลยก็ต้องดูป่าก่อนนะเผื่อเขามาเวทแดงเรานะครับ มาเลยก็จัดเลยนะ
Don't be afraid of the dark.
ต้องเรียกนะครับต้องเรียกพลังนะครับต้องเรียกพลังมาพลังฮาคินะครับผมก็ดูนะก็ดูนะ อุเรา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  เจ็บคอเลยทีเดียวนะครับเพื่อนก็ตายไป ถอยก่อนนะครับ ใจเย็นๆ ซัด skill ไปทีหนึ่งถอยก่อนนี่ ถอยไม่ไหวนะครับเลือดน้อยหน่อยยิงกันเบานะครับยังเบาอยู่เคลียร์ creep ก่อนแล้วกัน จะเอาผมไม่ได้เลยใช่ไหมต้นไม้ช่วยขอบคุณหนีก่อนนะครับป่ามาเติมนะ แตกไป แตกไป สมน้ำหน้าครับ จะเอาใครไม่เอา เอาผมก็วิ่งตีนแตกดีครับพี่
Behold, infinity. Behold,
มา
infinity.
บูทอมันจะเอาผมปะมันจะเอาแต่ผมเลยนะไอ้ตัวนี้ เอาเดี๋ยวก็มาดิครับ จากโดนก็มาดิครับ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  มาดิครับเทลอุ้ยแตกเลยโก
Ugh.
You have been defeated.
แต่ผมก็ยิงแรงอยู่นะยิงแรงกว่าเทลเขานะ
An enemy has been defeated.
Cosmic winds guide me.
อยากโดนเหรออยากโดนเหรอ
Enemy onslaught.
ป้อมครับลุยป้อม วิชาตุยป้อมยิงคน นี่ตัวเราบางนะครับ ยิงไปสกิลหนึ่งนี่ เฮ้ยทำไมยิงไม่เจ็บอ่ะตัวอะไรอ่ะ สัตว์ไปหนึ่งดอก เฮ้ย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 ไม่เอามั้งไม่ตายมั้งเกือบล่วงเลยกู ไอ้ช็อตเมื่อกี้ มาครับเคลียร์คลิป
I've got all the time in the world.
Retreat!
ไปบนนะครับ ทอโมทออยู่ตัวเดียวหรือเปล่า ตัวป่าเราฟาร์มดีนะครับ
Don't be afraid of the dark.
แรงด้วยฟันรัวๆเลยนะครับ รู้จักแมวไหม ชื่อนี้คุ้นๆแต่ก็ตัวปลอมเลยครับ เราต้องเล่นระวังระวังนะ
Enemy dominating.
Might is right.
คิ7,000เอ้ย700นะครับ ยิงรัวๆไปงานนี้ ยิงเจ็บนะยิงซีทีนี่ก็เจ็บนะครับ แต่ครับเหมือนจะมีไฟอยู่ตรงมังกร
Legendary.
ต้องรีบไปเติมครับต้องรีบไปเติม มาแล้วนัวๆเลยอุระอุระ ไม่อุระนะครับเจ็บคอเจ็บคอเลนกลางนะครับ ป่าเขาดันนะเราเคลียร์คลิปนะครับ เคลียร์คลิปเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปโมทอสนี่โอ้โหจะเอาผมไม่ได้เลยใช่ไหมโมทอส หนึ่งดอกไป
Tower has been destroyed.
โมทอส จะเอากูให้ได้ใช่ไหมมึง มาดิครับก็มาดิครับเพื่อนผมมาแล้วก็มาดิครับ ยิงเคลียร์คลิปก่อนครับ
I've got all the time in the world.
ป้อมนะจะเอาป้อม สอยไปแตก
Team has destroyed a tower.
ลัดเวทคีปเลยนะครับคิอยู่ที่ 1,000 แล้วนะครับขึ้นมาที่ 1,100 แล้วนะเด้งแรงนะ ไปบนครับ
The cosmic winds guide me.
เคลียร์คีปกลางดี กว่า ไปบนนะครับผมเผื่อมีไฟนะออกดูดเลือดใหญ่เลยแล้วกัน จะได้ป้องกันเวลาไฟนะครับเพราะว่าตัวผมบางไง
Legendary! Your team has destroyed a tower.
Might is right.
Shut down!
ชัดดาว ไป
We can turn this around.
ต้องเกาะกลุ่มกันวะผมว่านะ ทักทายไปหนึ่งดอกทักทายไปหนึ่งดอก980นะครับพี่บวกแล้วล่ะ ผมต้องอ้อมนะเพราะว่าตัวล้วงเขามีอยู่ 2ตัวแล้วโมทอสเนี่ยจ้องจะเอาแต่ผมเลยนะ
An ally has been defeated.
ดูเขาดูโมทอสกูว่าแล้วมันมาเอาผมแล้ว
An ally has been defeated.
เอื้อ
Enemy
นะครับ โมทอสไม่เอาแต่ผมจริงๆว่ะผมเล่นยากนะเนี่ย ไปครับ
Onslaught!
The cosmic winds guide me.
เคลียร์กลางก่อน
Double kill!
ตัวใหม่โคตรแรงครับ 18,000 เองนะ 18,888 เหรียญนะครับ ซื้อคูปองก็300 กว่าบาทนะครับ โคตรคุ้มนะครับแรงด้วยนะครับ หนึ่งดอกตัวใหม่เปิดเราต้องตาม
Double kill!
มา
Might is right.
รอป้อมนะครับเราจะสอยป้อมกลางแล้วก็ดูตัวใหม่มันเอาป้อมกลางนะ ก็ดูตัวใหม่มันเอาป้อมกลางนะ โคตรเร็ว ดูมัน
Your team has destroyed a tower.
ตีโคตรแรงนะครับ เร็วด้วยนะ เอาละครับหวังว่าเกมนี้จะจบได้นะ
Your team has destroyed a tower.
นัวๆเลยป้อมเอานัวๆถอยก่อนครับน่าจะต้องไปเอาคองก่อนนะ
Your team has destroyed a tower.
เอาคองแล้วค่อยมาจบนะครับ เขียนคลิปก่อนแล้วกันเขียนคลิปเอาตัง
Legendary!
ออกของนะครับ
An enemy has been defeated.
น่าจะ ไหวอยู่นะครับน่าจะไหวอยู่ถ้าเอาของอะนะ ซัด skill ไปมีคนตามแล้วครับเราต้องตามครับมีผู้ตามมีผู้เปิดเราต้องตามครับตามนัวนัวนัวถอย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 รอเล่นรอเล่นเฉยๆรอเล่นนะครับรอเล่น ไม่สดขนาดนั้นอ่ะ นะครับเพื่อนอาจจะไปเปิดของละขอฟ้าก่อนแล้วกัน
Might is right.
Legendary!
ของโนโนยิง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  เอาของเพื่อไปจบนะครับรอบนี้น่าจะจบดูคินะ ดูคิผมนะ1,200 1,200นะครับ1,289นะครับเมื่อกี้ รวมกลางครับ พร้อมบวกได้หมดถ้าสดชื่น
Behold, infinity.
เคลียร์คลิปก่อนครับ โมทอมจะเอาแต่ผมจริงๆว่ะเพื่อนๆ
The great dragon has been summoned.
เอาละครับคลิปมาแล้วปล่อยมังกรไปแล้วอ่ะ
Don't be afraid of the dark.
เคยดูนะจะสอยให้ดูนะครับ ต้องวิ่งดูเชิงว่ะต้องให้ตัวมังกรวิ่งเข้าป้อมเลยเว้ย เอ้ยตัวมังกร <laughs> ตัวต้นไม้นะครับ I am Groot เพื่อนเปิดแล้วเราตามเลยครับนัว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 ดอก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 ไปดอกไปดอกอันติไปหนึ่งที ใส่ป้อมมาผมใส่ป้อมหมดท็อปแตกโอ้ยแตก5เลยนะ
Team has destroyed a tower.
แตก5เลยนะครับ กดยอมแพ้เธอ อ้าวกดจริงๆนะครับ easy
Victory!
เอาละครับก็ชนะไปแบบใสๆนะครับก็คลิปนี้ นะครับเพื่อนๆดูให้จบเลยแล้วกันแล้วก็กดไลค์สักไลค์2ไลค์นะครับผมแล้วก็กดติดตามนะครับแล้วก็ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับช่วงนี้ก็จะลงคลิปบ่อยๆแล้วกันทั้ง C9 ทั้ง ROV นะครับอาจจะลงวันละ2คลิปเลยนะครับแต่1วันก็ ROV แล้วก็ C9 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลาไปก่อน ฝากดูให้จบกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยอย่าลืมไอ้สัตว์ไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆ